ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การเรียกใช้ตัว web service หรือว่าที่เรียกว่าเว็บ API หรือ API ก็ตามนะครับ ในการดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็มาแสดงผลอยู่ในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก่อนจะดึงข้อมูลได้เราต้องมีปุ่มก่อนในการดึงข้อมูล ฉะนั้นอาจารย์ขอเปลี่ยนตัวตัวคอนเทนเนอร์ตัวนี้เป็นคอลัมน์นะครับ เพื่อจะได้ใส่ปุ่มเข้ามาได้ แล้วก็จะได้มีข้อมูลนะครับ จะได้มีการแสดงพื้นที่ในการแสดงข้อมูลนะครับ ซึ่งข้างในจะเป็น children แล้วก็อาจารย์จะใส่เป็น elevated button เข้าไปนะครับ โดยที่ในปุ่มนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่โค้ดเข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะมีข้อความว่า text เป็นคำว่า fetch data นะครับ fetch fetch data ก็คือการไปดึงข้อมูลมานั่นเอง ทีนี้เวลาจะดึงข้อมูลนะครับ step แรกเลยก็คือเราจะต้องมี API ในการดึงข้อมูล ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปที่ตัว pub pub dev นะครับ pub จุด dev แบบนี้แล้วอาจารย์ก็ search หาคำว่า http เพราะว่าเป็น API ที่ใช้ในการเรียกใช้ดึงข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ฉะนั้นไปที่ installing ครับ copy มาครับ แล้วก็เอามาวางไว้ใน terminal นะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันก็ทำการติดตั้งให้นะครับ ทีนี้พอมันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราจะเรียกใช้เราจะต้องใช้ตัว import นะครับ ตัวนี้ก็ copy มานะครับ copy ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในหน้า home ของเรานะครับ แบบนี้แล้วก็จะเป็นสร้าง Object ไปด้วยเลย เพราะว่าเวลาจะเรียกใช้เราจะเรียกได้ง่ายก็คือเป็นตัว http ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ตัวปุ่มมาแล้วเรียบร้อยแล้วสามารถกดนะครับในการทำงานได้ ทีนี้เวลาเรากดแล้วเราจะทำงานเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราจะไปดึงข้อมูลจากเว็บไหน เราลองไปดูนะครับ มันมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าตัวนี้นะครับ ชื่อว่า JSON Placeholder นะครับ JSON Placeholder เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่จำลองตัว web service หรือว่าเว็บ API ให้เราเรียกใช้ตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับ เห็นไหมมีโพสต์มีคอมเมนต์นั่นนู่นนี่อะไรนะครับ เราก็จะมาที่ตัว user นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ดูเยอะๆดีนะครับอาจารย์ก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้แหละครับในการแสดงผลข้อมูลแล้วก็เรียกใช้นะครับ ทีนี้โอเค พอเรารู้แล้วว่าเราจะใช้เว็บไซต์ไหน ทีนี้เราไปเขียนโค้ดกันนะครับ โค้ดที่เราจะเขียนนะครับ ปกติเราก็เขียนโค้ดอยู่ในปุ่มได้เลย แต่ว่าอาจารย์แนะนำว่าให้เปลี่ยนนะครับ ให้เขียนโค้ดที่ข้างนอกนะครับ เป็น method ข้างนอก ก็คือ method ในการเรียกใช้ข้อมูลเนี่ยมันจะเป็น asynchronous method ก็จะเป็น future แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ก็จะให้เป็น void ไปก่อน เพราะว่ายังไม่ได้ดึงข้อมูลอะไรออกมานะครับ แค่ทดลองดูนะครับ ตั้งชื่อว่า fetch data นะครับ fetch data แล้วก็ปีกาเปิดปิด แล้วก็ใส่ async เข้าไปด้วยนะครับ แบบนี้ถ้าสมมุติว่า method นี้ทำงานถูกต้องเราก็จะกดปุ่ม แล้วก็จะมีคำว่าโอเคโผล่ออกมา ฉะนั้นเราลองดูครับว่า เรากดปุ่มแล้วได้หรือเปล่านะครับ กด save ครับ ไปที่ตัว debug console นะครับ เคลียร์หนึ่งครั้งกดปุ่มปุ๊บเห็นไหมครับ มีคำว่าโอเคออกมาแสดงว่า method นี้ทำงาน ทีนี้เวลาจะเรียกใช้จะเรียกใช้ยังไงนะครับ วิธีการเรียกใช้ง่ายมากครับ เรามี object ที่ชื่อว่า http อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการสั่ง http จุด เวลาเราจะเรียก method นะครับ ใน JSON placeholder เนี่ย ถ้าเป็นเรียกข้างบนแบบนี้ก็คือการเรียกแบบ get ถูกไหมครับ เรียกแบบ get เราก็จะใช้เป็นจุด get อย่างเงี้ยครับง่ายๆ แล้วก็ U R L ข้างในก็จะเป็น U R I จุด parse เพราะว่าจะให้มัน auto นะครับ ให้มันแปลงค่าตัว U R L ให้เลยก็คือตัวนี้ข้างบน copy ครับ เอาไปวางไว้เหมือนเดิมครับ ไว้ในนี้ ถ้ามันทำงานได้นะครับ จบการทำงานตรงนี้ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาที่เป็น JSON แต่ว่า method get เนี่ยมันจะเป็น future นะครับ ก็เลยจะเรียกเป็น await นะครับ เพื่อให้รอ เพราะว่าเวลาเราจะติดต่อไปยังฐานข้อมูลอาจจะต้องมีการรอ แล้วก็ด้านหน้าอาจารย์จะใส่เป็นตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า result นะครับ ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้มาจากฐานข้อมูล แล้วก็เซฟครับ เท่านี้อาจารย์ก็สามารถได้ข้อมูลจากตัวเขาเรียกว่าตัว service แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราลองดูว่าข้อมูลที่ได้มาหน้าตาเป็นยังไง อาจารย์ทดลองนะครับ อาจารย์ทดลองบอกว่า log ค่า result จุด status code เพราะปกติแล้วเนี่ย การเรียก service ใดๆ ก็จะมีหมายเลข status ออกมาหรือ status code ออกมานะครับ ถ้ามันถูกต้องอย่างเว็บไซต์เนี้ยเขาจะได้ออกมาเป็น สองร้อย นะครับ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ จะได้เป็น สองร้อย แสดงว่าได้ข้อมูลมาเรียบร้อย ทีนี้ข้อมูลหน้าตาเป็นยังไง เรามา log ข้อมูลกันนะครับ ตัวนี้ครับอาจารย์ก็ copy แล้วมาวางนะครับ log ข้อมูลออกมา ตัว result จะมี body อยู่นะครับ ก็คือจะเป็น string แล้วก็ save หนึ่งครั้ง clear log กดปุ่มครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่พิมพ์ออกมาเนี่ย นี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากตัว Service ที่ได้มาอ่าทีนี้ตัว Service ที่ได้มาเนี่ย มันเป็น string นะครับ มันเป็น JSON string แหละเขาเรียกว่า JSON string ฉะนั้นเราจะต้องเอาตัวข้อมูลเนี่ยไปใช้งานในแอปพลิเคชันของเรา แต่ว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยทำงานกับ JSON string นะครับ มันคนละภาษากันนะครับ อันนี้เป็นภาษา Dart ฉะนั้นเราจะต้องแปลงนะครับ เอาละมาถึงขั้นตอนสำคัญ เราจะต้องแปลงข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยให้อยู่ในรูปของ Object ในภาษา Dart หรือเราเรียกว่า Model นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะแปลง Model ยังไงนะครับ จะแนะนำครับ เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ของ JSON Placeholder นี่แหละนะครับ แล้วก็อย่างของอาจารย์มันแสดงเป็น JSON แบบนี้แล้วเนาะ อาจารย์ขอเอาเป็น raw ไฟล์เลย Ctrl A ครับ Ctrl C ปุ๊บ อาจารย์จะได้ JSON ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า QuickType นะครับ quicktype dot io ตัวนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปที่ Open QuickType ตัวนี้เราจะสามารถเอาข้อมูลนะครับ เอาข้อมูล JSON เนี่ยมาวางลงไปได้ อาจารย์ Ctrl V ครับ วางลงไปแล้วก็ตั้งชื่อว่า user ก็จะได้เป็นคลาสที่ชื่อว่า user นะครับ แล้วก็มี option อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เราอาจารย์ติ๊กไว้ สอง อันนะครับ ก็คือตัว property เป็น require แล้วก็ตรงนี้เป็น copy with แถมไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ตรง other เนี่ยก็จะเป็นพวก detect date time ด้วย แค่นี้เองครับ แล้วก็ copy code ครับ ปุ๊บ เราจะได้โค้ดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเดลนะครับ เป็นโมเดลของภาษา Dart แล้ว ทีนี้เอามาใช้นะครับ โมเดลเราจะมาใช้เนี่ย ปกติเราจะทำการสร้างเป็นโฟลเดอร์เก็บไว้นะครับ อาจารย์เลยสร้างเป็นโฟลเดอร์ใหม่ชื่อว่าโมเดลนะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์ว่า user เพราะว่าเป็นเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก service user อาจารย์ก็จะวางลงมาปุ๊บนะครับ ทีนี้พอวางลงมาเนี่ยมันจะมี error บางตัวนะครับ ก็คือเกี่ยวกับพวกตัวดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันจะเป็นพวก assign ตัวนี้ครับ ซึ่งตัว generate มันอ่ะมันมี assign แถมมาด้วย ฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้ control H นะครับ control H นะครับ ในการ replace ก็มี assign นะครับ replace ด้วยค่าว่าง ฉะนั้นกด replace ปุ๊บ มันก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ save ครับ หายไหมทำไมตรงนี้ยังไม่หายเอ่ออ๋อ มันมี copy with มันมี copy with ด้วย ฉะนั้นมันจะต้องใส่ตรง require ที่ copy with ด้วยเอ่อเอาอย่างนี้ก่อน อาจารย์ขออนุญาตลบ copy with ออกมาก่อนนะครับปึ๊บ แล้ว copy code ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ copy แล้วก็เอามาวาง เอาวางใหม่อีกที่นึงนะครับ แล้วก็ control H นะครับ แล้วก็ replace ตัวตัว assign ตัวนี้ออกให้หมด มันก็จะไม่ error ละนะครับ ก็จะได้โมเดลมาแล้วนะครับ save เราได้โมเดลนะครับ โมเดลชื่อว่า user นะครับ โมเดล user ทีนี้เราจะใช้โมเดลนี้ยังไง เวลาเราเรียกนะครับ เวลาเราเรียกเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็น string ถูกไหมครับ มันจะมี method อยู่ตัวหนึ่งครับ ข้างบนเลย มันเป็น list ด้วยเนาะ มันมีก้ามเขาเรียกอะไร มันมีก้ามปูอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวนี้นะครับ square bracket เนี่ยนะครับ ก็เราสามารถที่จะแปลงข้อมูล string ให้กลายเป็น list ของ user ได้โดยใช้คำสั่งว่า user from JSON อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นอาจารย์ก็จะทดลองดูอ่ะลบตัวนี้ออกก่อนนะครับปึ๊บ user from JSON เห็นไหมครับ แล้วก็เอา result จุด body มาใส่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นการแปลงข้อมูล JSON ที่ได้มา มาอยู่ในรูปแบบของ list ที่เป็น user ฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็จะเอา list ของ user นะครับ มารับตั้งชื่อว่า user s user ลงท้ายด้วย s เป็นพหูพจน์นะครับ ก็จะได้เป็น user ออกมาละ ทีนี้พอเราได้ user ออกมาเนี่ย เราก็สามารถเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้งานได้ ทีนี้วิธีการเอาข้อมูลไปใช้งานก็คือถ้าเรากดปุ่มปุ๊บนะครับ ถ้าเป็น future ตัวนี้มันจะ return เป็น void เราก็เลยเปลี่ยนการ return เป็น void ตัวนี้ให้เอาข้อมูลไปใช้ได้ ก็คือใส่เข้าไปที่ตัว user ตรงนี้เราต้อง return ค่าด้วย ฉะนั้นก็จะเป็นการ return user ที่ได้มานะครับ ก็จะได้เป็นผลลัพธ์ออกมาจาก method นี่แหละ ทีนี้พอได้ผลลัพธ์ออกมาจาก method ปุ๊บเนี่ย method เราอยู่นี่ใช่ไหมครับ เราต้องเอาผลลัพธ์ไปใช้ ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยประกาศตัวแปรข้างบนตัวหนึงนะครับ เป็น list เหมือนเดิมเลยนะครับ list ของ user เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็มีมีชื่อว่า user s เหมือนเดิม แล้วก็เป็น list ว่างๆอยู่ แบบนี้ อันนี้เป็นตัวแปรนะครับที่เป็น attribute อันนี้เป็นตัวแปรที่อยู่ในใน method นี้คนละตัวกันนะ ทีนี้พอเราสั่ง user ปุ๊บใช่ไหมครับ อาจารย์ก็เอา user เนี่ยมารับนะครับ ตัว user ตัวนี้มารับ แต่ว่าไอ้ตัว fetch data ตัวนี้นะครับ มัน return มันเป็น async ใช่ไหมครับ มันเป็นมันเป็น asynchronous method ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยจะต้องใช้ตรงปุ่ม อาจารย์ก็เปลี่ยนเป็น async แล้วก็ให้ await รอด้วยแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมา ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บเราจะได้ข้อมูลตรงนี้มา เรามาดูซิว่าข้อมูลเนี่ยเราได้มาจำนวนกี่ตัว ฉะนั้นอาจารย์ก็ทำการ log ค่านะครับ user s จุด length นะครับจุด to string ผิด to string นะครับ เพื่อให้รู้ว่าจำนวนข้อมูล user เรามีกี่ตัวนะครับเคลียร์ log นิดนึงครับ แล้วก็กด fetch ชุดแบบนี้เห็นไหมครับ มีข้อมูลมา สิบ ตัว เพราะว่ามันแปลงข้อมูล user ของเราเนี่ยมาเก็บอยู่ใน list ของ user ตัวนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับอาจารย์ก็จะทำการเอา user ตัวนี้มาแสดงผลเป็นแบบ list ให้มันโชว์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราจะทำยังไง วิธีการนะครับ ในในคอลัมน์เนี่ยอาจารย์ก็มีมีปุ่มแล้วหนึ่งปุ่มใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะใส่ list view เข้ามานะครับ ซึ่งตัว list view อาจารย์จะใช้เป็น list view list view builder นะครับ list view builder เนี่ยก็จะทำการสร้างนะครับ list ตามที่เรากำหนด เช่นอาจารย์จะสร้างให้มันเป็น card แล้วกันนะครับ เป็น card แบบนี้ครับปุ๊บเป็น card แล้วก็ list view ของอาจารย์เนี่ยนะครับ กด save นิดนึง ตัว list view ของอาจารย์นะครับ จะมีจำนวน item เท่ากับตัว user s ตัวด้านบนเนี่ยนะครับ ถ้ายังไม่มีข้อมูล list view ก็เป็นว่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น user จุด length แบบนี้ครับ แล้วก็กด save ทีนี้กด save แล้วทุกคนก็น่าจะเจอปัญหาเหมือนกัน ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับขนาด ซึ่งเราได้อธิบายไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ละนะครับว่าถ้าเป็นข้อมูลแบบ list view เนี่ยมันเป็น dynamic นะครับ มันก็คือมันจะมามีขนาดที่เปลี่ยนแปลงได้ ฉะนั้นมันคำนวณพื้นที่ว่างตรงนี้ไม่เป็นนะครับ ใน Flutter คำนวณไม่เป็น ฉะนั้นเราเลยจะต้องมีตัว widget มาครอบมันนะครับ อาจารย์ก็เอา widget มาครอบมันนะครับ แล้วก็สั่งว่า expanded ให้มันสามารถขยายลงมาในพื้นที่เต็มจอด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ ฉะนั้นกด save ครับ พอกด save เสร็จปุ๊บ มันก็จะไม่ error นะครับ อ่ะ เอาใหม่นะครับ refresh เลยนะครับ reload เลยหนึ่งครั้ง ก็จะไม่ error แล้วนะครับ ทีนี้พอมันไม่ error ปุ๊บนะครับ เรามาดูว่าเราจะแสดงข้อมูลมันได้ยังไงนะครับ เรากดปุ่มครับปุ๊บ ข้อมูลไม่เห็นแสดงผลเลยนะครับ ข้อมูลไม่แสดงผลเพราะว่าเรากด fetch ข้อมูลมาแล้วเนี่ย ข้อมูลมาอยู่ใน user แต่ user ไม่ได้ถูก refresh นะครับ ไม่ได้ถูกสั่งให้ render หน้า ฉะนั้นอาจารย์ก็จะสั่ง set state ให้ render หน้านี้ใหม่นะครับ พอ set state ปุ๊บนะ เอาใหม่นะครับ กด refresh reload หนึ่งครั้ง กดปุ่มเพื่อไปดึงข้อมูลจาก A P I นะครับ แล้วได้ข้อมูลมานะครับ มันก็จะทำการแสดงข้อมูล แต่ว่าอาจารย์ลืม อาจารย์ไม่ได้ใส่ข้อมูลเข้าไปเลยว่าชายของคาร์ดมันมีอะไรบ้าง อาจารย์ก็ใส่ชายเข้าไปก่อน เอาเป็นคอลัมน์ธรรมดาเลยครับ ง่ายๆนะครับ เป็นคอลัมน์ แล้วก็ข้างในคอลัมน์ก็มี children เนาะ ข้างในเนี่ยอาจารย์ให้เป็นแสดงข้อมูล text ของของข้อมูล user นะครับ ตัวที่ i ตัวที่ index นะครับ index แบบนี้ แล้วก็จุดตามด้วยเอาชื่อก่อนแล้วกันนะครับ เอาชื่อ แล้วอาจารย์ก็จะตามด้วยอีเมลนะครับ แล้วก็ตามด้วยประเทศ เออเมืองนะครับ อันนี้เป็นอีเมล แต่ว่าเมืองของอาจารย์เนี่ย ถ้าไปดูใน A P I นะครับ มันก็จะ return ออกมาเป็น object address แล้วก็จะมี city อยู่ข้างในแบบนี้นะครับ จากกด save ครับปุ๊บมันก็จะทำการเอาการ์ดเนี่ยมาแสดงผลที่มีชื่ออีเมล แล้วก็เมืองอยู่ข้างในนี้นะครับ ของ user ทั้ง สิบ คนเลยนะครับอ่ะแล้ว refresh ใหม่ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ทดลองดึงข้อมูลมาให้ดูอีกหนึ่งครั้ง ทีนี้กด fetch ครับ มันก็จะดึงข้อมูลออกมาจาก A P I เห็นไหมครับ อันนี้เป็นวิธีการดึงข้อมูลอย่างง่ายๆนะครับ ดึงข้อมูลโดยใช้ฟังก์ชัน get ธรรมดา ต่อไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไป แต่ว่าใน service ของเขานะครับ ในตัว service ไอตัว JSON placeholder ตัวเนี้ยนะครับ JSON placeholder ตัวเนี้ยอ้าวตัวไหนล่ะ ตัวนี้นะครับ จริงๆเขาก็ให้เราจำลองได้นะครับ จำลองการโพสต์ข้อมูลลงไปได้ แต่ว่ามันไม่ได้เอาข้อมูลไปลงฐานข้อมูลของเขานะ แต่ว่ามันจะมีการแสดงผลอะไรออกมาให้เห็นนะครับ ทีนี้เราไปทดลองการโพสต์ข้อมูลลงไป ทีนี้อาจารย์ขอเพิ่มปุ่มข้างบนแล้วกันเนาะ ปุ่มข้างบนเป็น elevated button อาจารย์ขอเพิ่มให้เป็น role มี role นะครับ แล้วก็ขอใส่ปุ่มเข้ามาอีกหนึ่งปุ่ม อาจารย์ copy ปุ่มนี้เลยแล้วกันเนาะ copy ปุ่มมาวางปุ๊บนะครับ แล้วตั้งชื่อว่า add data แต่ในโค้ดอาจารย์ขอลบโค้ดออกก่อนปุ๊บแบบนี้ แล้วก็สั่งว่า main axis alignment ของ row ตัวนี้เป็น space evenly อ่ะแบบนี้ครับ save ครับ อาจารย์ก็จะได้ปุ่มมา สอง ปุ่มครับ เป็นปุ่ม fetch data กับปุ่ม add data ซึ่งเดี๋ยวเราจะ add data เข้าไปนะครับ add data ก็เช่นกันนะครับ เราก็ควรจะต้องมี method ในการ add data ฉะนั้นอาจารย์ขออนุญาตเขียน method ใหม่เป็นอ่าเป็น future เหมือนเดิมครับ future แล้วก็ใส่ void ไปก่อนก็ได้นะครับ ใส่ void ไปก่อน แล้วก็ใส่เป็น add data แบบนี้ครับ แล้วก็เป็น async ครับ เป็น async ปุ๊บ แล้วทีนี้ข้อมูลที่เราจะ add เข้าไป แน่นอนการเพิ่มข้อมูลจะต้องมีตัวข้อมูลถูกไหมครับ พารามิเตอร์ของเราก็คือเป็น user นะครับ ตั้งชื่อว่า user ธรรมดา หนึ่ง คน user ธรรมดา หนึ่ง คนเนี่ย เราจะ add ข้อมูลเข้าไป ทีนี้เวลาเราเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ เราก็ใช้โค้ดเดิมเหมือนข้างบนเลยครับ เป็น result ครับ เท่ากับ await เหมือนเดิม http เหมือนเดิม จุด แต่ว่าเวลาโพสต์ข้อมูลเขาจะใช้เป็น method post นะครับ ซึ่ง method post เนี่ย เราจะเรียกไปที่ตัว ยู อาร์ แอล ตัวเดียวกันฉะนั้นจะ copy ยู อาร์ แอล มานะครับ แล้วก็ในตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับเดี๋ยวจบ semicolon ก่อนนะปุ๊บแบบนี้นะครับเอ่อลืมไปต้อง parse ด้วย โอเค uri จุด parse นะครับปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ปิดอ่าปกติเวลาเราจะโพสต์ข้อมูลจะต้องมีตัวข้อมูลไปด้วยใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นเรียกเปล่าๆไม่มีตัวข้อมูลไป การเรียกตัวข้อมูลก็จะใส่คอมมาครับ แล้วก็ใส่ตัว body เข้าไปนะครับ ซึ่ง body ก็คือข้อมูลที่เราจะส่งขึ้นไปใน service ถูกไหมครับ เราก็จะใช้ตัว user ที่เรารับเข้ามานี่แหละนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะส่งเราจะต้องสั่งเป็น JSON encode นะครับ เพราะว่าเราจะต้องแปลงตัว user ของเราให้กลายเป็นรูปแบบ JSON string ก่อน แล้วก็ส่งขึ้นไป ซึ่ง service ของเขาเนี่ยนะครับ เวลาเราจะส่งข้อมูลขึ้นไป เราจะต้องเป็น JSON นะครับ เป็นประเภท JSON ฉะนั้น ตัวมันยังยังจำเป็นจะต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เรียกว่า header นะครับ ซึ่ง header เนี่ยก็จะต้องมีการใส่ว่า content type อะไรต่างๆ เป็นยังไงนะครับ แบบนี้อาจารย์ก็จะใส่เป็น content type นะครับเอ่อ content type อาจารย์ขออนุญาตดู content type ก่อนนะ เนื่องจากอาจารย์ก็ยังจำไม่ได้เหมือนกัน เป็น Flutter นะครับ post content type แบบนี้ เดี๋ยวดูใน Flutter อ่ะ ตรงนี้ครับ มันก็จะมีคำสั่งในการบอกนี่ เห็นไหม content type หน้าตาเป็นแบบนี้อาจารย์ copy มาเลยปึ๊บแบบนี้ครับ เป็นเป็นแอปพลิเคชัน JSON แล้วก็ ยู ที เอฟ แปด นะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้เอามาใส่ตรงนี้ครับ ได้ไหมเราต้องใส่ปีกาก่อนปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับ นี่คือการส่งข้อมูลขึ้นไปนะครับ ถ้าสมมุติว่ามัน return ถ้ามัน insert ข้อมูลได้ มันก็จะ return ออกมา status code จะเป็น สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ของเขานะครับ ฉะนั้นอาจารย์ก็ทำการ log ก่อนครับ log ค่า result จุด status code ถ้ามัน insert ข้อมูลได้ มันจะต้องได้ สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็ใส่จุด to string เข้าไป ทีนี้ method นี้ถูกเรียกตรงไหน method นี้เราถูกเรียกอยู่ข้างบนนะครับ ตรง method ที่ชื่อว่า add นะครับ add data อาจารย์ก็จะเรียกทำการ add data นะครับ add data แบบนี้ แต่ว่า อ้าว มันต้องมี parameter นี่นะ เราต้องส่งตัวแปร user เข้ามา user เราจะมาจากไหน อ่ะ สมมตินะครับ user ของเราเนี่ย มันก็คือข้อมูลตัวนี้ครับ มันก็คือข้อมูลของ user หนึ่ง คนอยู่ไหนล่ะ user หนึ่ง คน ตรงนี้ครับ เป็น user หนึ่ง คนเนี่ย ซึ่งตัวนี้ครับ user หนึ่ง คนคือตรงนี้อ่าฉะนั้นอาจารย์ก็จะขอจำลองของเขาเลยแล้วกันอาจารย์ขอ copy user หนึ่ง คนของเขามานะครับปึ๊บ Ctrl C ครับ แล้วอาจารย์ก็จะเอามาใส่ในโปรแกรม สมมติว่าเรามีหน้าจอนะครับ เรามีหน้าจอในการกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้ข้อมูลออกมาเป็น user หนึ่ง คนหน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ยาวๆแบบนี้เลยเนี่ยนะครับสมมติว่าเราเราสร้างออกมาเป็นแบบนี้ได้แล้ว คือข้อมูลนี้เราต้องไปสร้างอยู่ในหน้าจอ ยู ไอ นะครับ แต่ว่าอันนี้อาจารย์จำลองก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วอาจารย์ก็จะเปลี่ยนชื่ออันแรกเป็น Aj.M นะครับ Aj.M แบบนี้ สมมตินะอาจารย์ใส่เป็นแค่นี้นะครับ ข้อมูลอันเดิมจะเป็นของเขาอยู่นะฉะนั้นเราได้ข้อมูลที่เป็น user ถ้าเราเอาเมาส์ไปวางเราจะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลชนิดข้อมูลเป็น map string object นะครับ เป็น map ทีนี้เราจะต้องส่ง user เนี่ยเข้าไปในในแอปพลิเคชันของเรา ในใน method ของเรา เราจะส่งเข้าไปยังไงนะครับ วิธีการก็คือในตัว Model เนี่ยมันจะมี method ตัวหนึ่งชื่อว่าเนี่ยครับ มันจะมีการแปลงนะครับตัว from JSON เนี่ยให้มันแปลงออกมาเป็น user ได้ ฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้ตัวนี้ครับ ชื่อว่า user จุด from JSON แล้วก็เอาข้อมูลตัวนี้เนี่ยตัวข้อมูล user เนี่ยนะครับ เอาใส่เข้าไปเลยนะครับปึ๊บเข้ามา ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีชนิดข้อมูลเป็น user อ่าอันที่อาจารย์จะบอกว่าเป็น อันนี้อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นคำว่า data แล้วกันจะได้ไม่สไม่ไม่สับสนนะครับ เป็น data แล้วข้อมูล data เนี่ยจะถูกแปลงเป็น user แปลงเป็น user ปุ๊บแบบนี้ครับ แล้วเราค่อยเอา user เนี่ยส่งเข้าไปใน method ฉะนั้นถ้าสมมติว่า method นี้ทำงาน add ข้อมูลได้ถูกต้อง มันจะ log ค่าออกมาว่าถ้าเป็น สองศูนย์หนึ่ง คือ insert ข้อมูลได้นะครับ ฉะนั้นอาจารย์ทดลอง save ครับ กด save หนึ่งครั้ง แล้วก็ clear log ออกไป แล้วก็กด add data ปึ้ง มันจะออกมาเป็น สองศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าข้อมูล insert ข้อมูลลงได้ฐานข้อมูลก็จะเรียบร้อยเป็น สองศูนย์หนึ่ง แบบนี้ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าไอ้ข้อมูลที่ลงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อาจารย์ก็ทำการ log ครับ อาจารย์ log ข้อมูลมาเป็นตัว body นะครับ log body ออกมาปุ๊บแบบนี้นะ แล้วก็ทดลอง insert ข้อมูลใหม่หนึ่งรอบปุ๊บนะครับ ข้อมูลที่ insert ลงไปในฐานข้อมูลเห็นไหมครับ มันจะมีชื่อเป็นชื่อ Aj.M แบบนี้ นี่คือข้อมูลอ่ะ insert ลงไปในฐานข้อมูลจำลองแล้วว่า insert ลงฐานข้อมูลแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะพลาดก็คือลืมตรง header ตรงนี้ สมมุติว่าอาจารย์ลบ header ตรงนี้ออกเนาะอาจารย์ลืมใส่นะครับ สมมติอาจารย์ลืมใส่อาจารย์ลบออก Ctrl X แล้วกด save นะครับ แล้วอาจารย์ทดลอง insert ลงฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ log นิดนึง insert ปุ๊บนะครับ มันจะออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ คือมันไม่มีข้อมูลส่งไป เพราะว่าตัวฝั่งรับของเขาอะ เอ พี ไอ ฝั่งรับของเขาอะเขาต้องการข้อมูลที่เป็น post นะครับ ที่เป็น JSON แต่เราไม่ได้ระบุชนิดของมันว่าเป็น JSON นะครับ มันก็เลยตีเป็น error ออกมา ทีนี้เราลองดู status code status code น่ะบางทีก็ยังขึ้นเป็นตัวเดิมนะครับ เช่นใส่ to string อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อาจารย์กด add data เข้าไป มันก็ยังขึ้นบอกว่า สองศูนย์หนึ่ง อยู่ คือ insert ลงแหละ แต่ไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่มีตัวข้อมูลไป ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยต้องเอาตัว header มาใส่นะครับ ถ้ามี header มาใส่เนี่ย มันก็จะทำการแปลงข้อมูลเราเป็น JSON ส่งออกไปให้ในรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ อาจารย์ก็กด clear log แล้วกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ ข้อมูลก็ insert ลงฐานข้อมูลได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการเรียกนะครับ เรียกข้อมูลโดยใช้ method get ในการดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์ แล้วก็การ insert ข้อมูลโดยใช้ method post ในการส่งข้อมูลเข้าไป แล้วก็ข้อมูลจะมาแสดงผลอะไรต่างๆ อยู่บนหน้าจอนี้ หรือว่า log ข้อมูลออกมาข้างล่างนะครับ ซึ่งวิธีการเรียกใช้ web service เช่นพวก RESTful A P I เนี่ย get post put delete พวกนี้จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีการเรียกใช้อย่างง่ายโดยใช้ตัว library H T T P นะครับ ก็ทดลองใช้ดูนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมี Model ด้วยนะครับ มี Model มาใช้ในการรับข้อมูล แล้วก็การแปลงข้อมูลตอนเข้าตอนออกจาก A P I นะครับ ก็ศึกษาดูในวิดีโอนี้กันนะครับ